ว่าเรื่องอะไรดีลมมันขึ้น ปีนี้ปี หนูดี มิกกี้เมาส์เรารวยแรงอ่ะ ไม่ใช่ปีเขาว่าเป็นเป็นปีหนูอะไรนะ <laughs> ก็ละปีหนูดีนะก็จะว่าปีหนูอะไรก็แล้วแต่ เราดีอย่างเดียว เราไม่ได้เปิดเพลงนี้มานานแล้วเนี่ย อยาก จะบอกว่าเธอคือหนึ่งในร้อยหรือเขาถามว่าเธอคือหนึ่งในร้อยหรือยังนะจ๊ะ
แพรวพราววาวดวงแก้วมณี หลากสีมีมากมายใครก็ นิยม มนุษย์เทวา ทุกชั้นต่างก็ชื่นชม เหมาะสม คู่กายงามสวยดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ปราศ
จากราคี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง มณี ในโลกนี้โลกไหน งามเพียงใดในสวงสวรรค์ ทั้งปวง ใครมีมักทุกข์ใจเพราะความห่วงห่วง เจ็บสวงหน่วงใจจำฝืนทน รัตน ตรัย ใครมีจักสุขใจ ทุกแห่งหน สร้างพระ ได้บุญ กุศล ยอดคน เป็นหนึ่งในร้อยองค์ แล้วคุณ เป็นหนึ่งในร้อยหรือยัง
และคุณเป็นหนึ่งในร้อยหรือยัง สาธุ <laughs> แต่ใครยังไม่เป็นก็มาเป็นนะจ๊ะ คือ เรา ได้สร้างองค์พระเพื่อจะถวาย วัดในประเทศศรีลังกาเนี่ย ร้อย ร้อยหนึ่งร้อยวัด แต่จะนำไปถวายไป มอบให้ท่านประธานาธิบดีศรีลังกาหนึ่งองค์เป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง เร็วๆนี้ภายใน เดือนนี้นะจ๊ะ ก็กำลังเตรียมการ ที่จะเดินทางกันไปที่นั่น เดี๋ยวคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านก็จะเป็นตัวแทน ของครูแม่ใหญ่และก็หมู่คณะ นำไปมอบ ให้ท่าน ประธานาธิบดีศรีลังกา แล้วก็ แล้วแต่ท่านจะมีกุศลศรัทธานำไปประดิษฐานที่วัดไหน ตรงนั้นนะจ๊ะ ถ้าใครยังไม่ได้มาร่วมบุญเข้ามา จะร่วมบุญเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าจะจารึกชื่อเอาไว้เป็นพันปี ที่ องค์พระ ก็องค์พระธรรมกายนี้ก็ ให้ไปถามรายละเอียด ที่ผู้ประสานงานนะจ๊ะ